สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านแก้วเจริญยนต์แทรกเตอร์นะครับวันนี้ผมพามาดูนิวฮอลแลนด์นะครับสภาพสวยเลยนะครับเขาเรียกว่าเกือบใหม่ป้ายแดงแล้วกันนะครับเป็นรถสวยๆนะครับมีเข้ามาหนึ่งคันนะครับใครหานิวฮอลแลนด์คันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับสวยจริงๆนะครับถ้าใหม่กว่านี้ก็เป็นมือหนึ่งแล้วนะครับคันนี้ใช้งานน้อยเลยนะครับแล้วก็ก่อนไปชมคลิปนะครับแล้วก็พาดูสภาพรอบๆนะครับวันนี้ไม่ต้องดูอะไรมากนะครับดูความสวยก็พอนะครับของส่วนต่างๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยรถของเขาสภาพใหม่กริบจริงๆนะครับเหมือนซื้อมาจอดเลยครับคันนี้นะครับก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับอ่านะครับวันนี้นะครับพามาดูนะครับนิวฮอลแลนด์เป็นรุ่นนะครับ ที ที สามจุดห้าศูนย์ นะครับเป็น สี่สิบเก้า แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะครับที่ หนึ่งพันสามร้อย รอบนะครับรอบมาไวเลยนะครับคันนี้อ่านะครับห้าสิบ แรงนะครับนั่นเองนะครับถ้าเทียบกับคูโบต้าก็เป็นพวกตระกูล แอล ห้าสิบ นะครับ นี่เลยนะครับ แต่คันนี้ดูบึกบึนนะอ่านิวฮอลแลนด์คันนี้ดูบึกบึนวันนี้ไม่ต้องดูอะไรเยอะนะครับ ดูความสวยงามก็พอว่าเขาสวยขนาดไหนนะครับ แล้วก็ก่อนไปดูรถนะครับเดี๋ยวแจ้งราคาก่อนเลยนะครับคันนี้สวยๆนะครับใช้งานมาเพียงหกร้อยหกสิบเก้าชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับเป็นรถมือเดียวเลยนะครับอ่าคันนี้มีอุปกรณ์มาให้หน้าหลังนะครับเป็นใบมีดหน้าแล้วก็พานหลังนะครับรถเป็นปีหกสามนะครับหกร้อยกว่าชั่วโมงนะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับมีเล่มชุดโอนครบเลยนะครับใครหาอยู่อย่างไวเลยนะครับเอาให้ไวเลยนะครับสวยจริงๆนะครับถูกก็ออกใหม่ป้ายแดงเป็นแสนเลยหลายแสนเลยนะครับก็ว่าได้นะครับคันนี้หกร้อยกว่าชั่วโมงเท่านั้นเองเดี๋ยววันนี้เราดูความสวยกันนะครับว่ารถเขาจะสวยงามขนาดไหนนะครับมีความกริบขนาดไหนนะครับอ่าหกร้อยกว่าชั่วโมงนะครับเริ่มจากโซนด้านหน้าก่อนเลยนะครับใบมีดด้านหน้านะครับก็ใช้งานมาไม่เยอะเลยนะครับพวกสีต่างๆจากโรงงานซ่อนในจากโรงงานเครื่องเกียร์คลัตช์ไม่เคยตัดท่อนนะครับยังอยู่เดิมๆอยู่เลยนะครับอ่าเดี๋ยวดูปันไปพร้อมๆกันเลยนะครับสวยขนาดไหนดูไฟหน้านะครับฝากระโปรงสีสดสีสดงดงามนะครับพวกสติกกงสติกเกอร์นะครับไม่มีถลอกเลย นะครับถือว่าสวยจริงๆนะครับ คันนี้มีกระจังหน้ามาให้ด้วยนะของ เอ็ม ที ดับเบิลยู นะครับ นี่สวยๆเลยสีเหลืองนะครับ อ่านี่นะครับ ในส่วนของยางนะครับเป็นของ Goodyear นะครับ ยางเต็มสี่เส้นเลยถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะครับ แทบไม่มีรอยสึกเลยนี่นะครับพวกเส้นตะเข็บยังอยู่อยู่เลยนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูคันหน้านิวนะครับ นี่ วันนี้มาดูความสวยกันดีกว่านะครับไม่ต้องดูว่าเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกอะไรดีหรือเปล่า รถนี่เกือบป้ายแดงเลยแล้วกันนะครับลูกค้าซื้อมาจอดนี่เดี๋ยวให้ดูแผ่นเพจนะครับ เห็นไหมครับ กระดาษตัวนี้นะครับ ยังอยู่อยู่เลย นี่เห็นไหมครับอ่านี่เลยนะครับสภาพใหม่ๆเลย นี่นะครับ อันนี้มาถึงร้านยังไม่ได้ล้างเคลือบขัดเงาเลยนะครับดูพวกไฟต่างๆนะครับ แทบเหมือนอยู่ในโชว์รูมเลยนะครับไม่มีถลอกเลยนะครับพวกตามหลังคาอาจจะมีรอยสนิมบ้างนะครับเพราะลูกค้านี่จอดนะครับโดนฝนโดนอะไรบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติเลย นี่นะครับ ไม่เคยขันแม้แต่จุดเดียวนะครับคันนี้ ให้ดูผานหลังเป็นของ cmt นะครับเป็นผานหก เอาเรียกว่าลงดินเนี่ยนับครั้งได้เลยนะครับเห็นไหมรอยแล้วก็พวกสีนี่ยังอยู่อยู่เลยนะครับ ดูสลักแน่นๆเลย นี่ให้ดูด้านท้ายนะครับ อ่าดูไฟท้ายด้านต่างๆเหมือนป้ายแดงเลย นี่สติ๊กกงสติ๊กเกอร์อยู่ครบถ้วนเลย อ่าวันนี้มาดูความสวยก็พอครับ ไม่ต้องดูอะไรเยอะ รถสภาพนางฟ้าเห็นไหมครับ ดูยาง รอยกู๊ดเยียร์นะครับยังอยู่อยู่เลย ถามว่าใช้งานบ้างหรือเปล่านะครับ ที่เป็นสนิมเนี่ยคือจอดนะครับจอดโดนฝนโดนอะไรบ้างนะครับมันเลยมีสนิมเป็นเรื่องปกติแต่คุณดูดอกยางนะครับ ไม่มีรอยสึกเลยพวกตะโคงตะเข็บนี่อยู่ครบทั้งสี่ล้อเลยนะครับผมพาเดินชม อ่านี่ดูนะครับอันนี้เครื่องยนต์เป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับซ่อมในจากโรงงานนะครับเครื่องเกียร์คลัตช์ไม่เคยตัดท่อนนะครับ นี่ให้ดูไฟซะก่อนนะครับ สวยงามทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับอันนี้นะครับเป็นเกียร์ shuttle นะครับนี่สติ๊กเกอร์ตรงนี้บอกครบเลยแปดเกียร์ด้านหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับเหลือๆเลย นะครับให้ดูความใหม่ความสดนะครับโอ้โห ใหม่กว่านี้ก็อยู่ที่โชว์รูมแล้วนะครับ ใครหามือสองอยู่ราคาเบาๆตอนนี้ ต้องคันนี้เลยนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะครับดูเบาะนะครับลูกค้านั่งหรือเปล่าเนี่ยคุณดูความใหม่นะครับ นี่ เรียกว่าสวยโดยไม่ต้องขัดเงาเลยคันนี้ อ่านี่ครับหกร้อยหกสิบเก้าชั่วโมงนะครับ นี่นะครับหกร้อยหกสิบเก้าชั่วโมงนะครับ ตัวทศนิยมหลังเป็นตัวจุดนะครับไม่ใช่ หกพัน กว่านะครับ นี่เลยนะครับในเรื่องของน้ำความร้อนน้ำมันต่างๆใช้งานได้ครบถ้วนเลยอันนี้ความร้อนที่ปกติเลย นะครับ ไอ้พวกหางกระดันหน้าเนี่ยผมเอาค้างไว้ตั้งแต่เช้าแล้วนะ ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับยังไม่มีลงไม่มีกระดิกเลยนี่นะครับสภาพความสดความใหม่ของเขานะครับ ไฮดรอลิกนี่ไม่ต้องพูดถึงนะไม่มีเสียงเลยนะครับนี่เห็นไหมผมผมหมุนเบาๆเลย นี่นะครับ เรียกว่าไม่ต้องวิ่งกันเลยดีกว่านะครับวันนี้เพราะว่า เขาเรียกว่ายังไงใหม่จริงๆนี่ดูกล่องเครื่องมือนะครับ มีอะไรบ้างข้างใน ไม่ได้ใช้งานเลยลูกค้านะครับซื้อมาจอดจริงๆอ่า รุ่นนี้นะครับดับเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับเป็นวาล์วตรงนี้ดึงดับได้เลยนะครับ นี่นะครับ ไม่ใช่ดับกุญแจนะครับรุ่นนี้ อ่าใครที่หาอยู่นะครับ แนะนำเลยคันนี้ใหม่จริงๆนี่ ใหม่จริงๆนะครับหกร้อยหกสิบเก้าชั่วโมงนะครับนิวฮอลแลนด์ ที ที จุดห้าศูนย์นะครับด้านหน้าผานหลังนะครับ อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยเลยนะครับใครที่หาอยู่แนะนำเลยนะครับคันนี้ใหม่จริงๆนะครับไม่ต้องไปดูป้ายแดงนะครับ ใครมองหานิวฮอลแลนด์รุ่นนี้อยู่ลองมาชมคันนี้ก่อนได้นะครับ ว่าความสดความใหม่ของเขา คุณถูกใจหรือเปล่านะครับแล้วก็คลิปหน้านะครับอย่างที่ผมแจ้ง เอฟ ซี ไว้ว่าผมจะมาถ่ายพวกอ่า สี่สิบ เอส พี แล้วก็ในเรื่องของพวกยันมานะครับ อี เอฟ เจ็ดสิบสอง นะครับแล้วก็คีบอย่างนั้นให้นะครับเดี๋ยวผมกลับมาถ่ายให้นะครับ ว่าอันนี้ผมเพิ่งหายหวัดนะ ก็ยังไม่หายดีนะครับเจ็บคอนิดหน่อยแหละแต่ว่าต้องฝืนมาถ่ายให้ลูกค้านะครับ ชมนะครับช่วงนี้ลูกค้าซื้อและจองเยอะมากเลยขอบคุณ เอฟ ซี และลูกค้าทุกท่านนะครับที่สนใจในราคาพิเศษของเราและโปรโมชั่นของเรานะครับก่อนสิ้นปีนี้เรียกว่าจองแบบถล่มทลายเลยแล้วกันนะครับอ่าเดี๋ยวเหลือรุ่นไหนกันบ้างใครที่พลาดนะครับที่พลาดรุ่นที่แล้วนะครับที่ลงไปเดี๋ยวรอรอบหน้านะครับต้องขออภัยด้วยเพราะว่าโปรของเรานี่ถูกใจลูกค้าจริงๆนะครับเอาแบบราคาพิเศษเลยนะครับเดี๋ยวรอบหน้านะครับผมมาจัดโปรโมชั่นเป็นรุ่นไหนกี่แรงม้าให้ชมอีกเดี๋ยวมารอชมคลิปหน้าได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ฝากนิวฮอลแลนด์คันนี้นะครับวันนี้ดูความสวยก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องวิ่งอะไรลูกค้าลองมาทดสอบเองแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรจะพูดนะครับเจ็บคอรถสวยจริงๆนะครับสวัสดีครับ